สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนามสำหรับรายการซีเกม เวียดนามติด1ใน 3 ของอาเซียน โดยมีไทยแลนด์และอินโดนีเซียร่วมอยู่ด้วย แต่สำหรับรายการโอลิมปิกเกมทำไมเวียดนามหล่นลงมาอยู่อันดับ 5 เป็นรองแม้กระทั่งฟิลิปปินส์และมาเลเซีย เห็นได้จากโอลิมปิกเกมครั้งนี้ ชาติในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และมาเลเซีย พวกเขาต่างได้รับเหรียญรางวัลกันทุกชาติ แต่เวียดนามคว้าน้ำเหลว ไม่ได้รับเหรียญรางวัลอะไรเลย จากเพจข่าวเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ การที่สื่อเขียนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ ฉันว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติวงการกีฬาของเวียดนามนะ การที่เราอยู่ 3 อันดับแรกของอาเซียน นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จในโอลิมปิกเกม แต่อย่างน้อยรายการซีเกมก็เคยทำให้ชาวเวียดนามได้ภาคภูมิใจกันทั้งประเทศ ได้โปรดให้เกียรติกันหน่อยนะ คอมเมนต์ต่อไป รายการซีเกมเป็นเพียงแค่รายการระดับภูมิภาค เมื่อเทียบกับโอลิมปิกเกมที่เป็นรายการระดับโลก ซึ่งเป็นเรื่องยากที่เราจะสู้ความแข็งแกร่งของนักกีฬาจากยุโรป อเมริกาหรือแอฟริกา แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ความแข็งแกร่งของร่างกายเราอาจจะสู้นักกีฬาจากยุโรป อเมริกาหรือแอฟริกาไม่ได้ก็จริง แต่มันก็มีกีฬาอีกหลายประเภท ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความแข็งแกร่งของร่างกาย คอมเมนต์ต่อไป กระทรวงกีฬาและท่องเที่ยวเวียดนาม ควรตั้งเป้าไปที่โอลิมปิกเกม ส่วนซีเกมควรใช้เป็นสนามสำหรับนักกีฬาเยาวชนจะดีกว่า แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ เวียดนามควรยกเลิกไปแข่งขันรายการซีเกม เพราะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้ม ควรเน้นไปที่รายการเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกมเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไป รายการซีเกมถ้าประเทศไหนเป็นเจ้าภาพ ระดับเหรียญของประเทศนั้นก็จะอยู่หัวตาราง เรื่องนี้พอจะเข้าใจได้ แต่รายการโอลิมปิกเกมคงทำแบบนี้ได้ยาก คอมเมนต์ต่อไป อย่าเอาเรื่องสรีระและความแข็งแกร่งของร่างกายมาอ้างนะ ไทยแลนด์พวกเขาก็ไม่ต่างไปจากพวกเรา แต่ทำไมพวกเขาถึงประสบความสำเร็จในรายการโอลิมปิกเกมได้ คอมเมนต์ต่อไป การคว้าเหรียญทองรายการซีเกมนั้น น่าภาคภูมิใจมากกว่า 9 ประเทศในอาเซียนก็จริง แต่รายการโอลิมปิกเกมมีมากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก เวียดนามยังแข็งแกร่งไม่พอ คอมเมนต์ต่อไป ซีเกมและเอเชียนเกมไทยแลนด์พวกเขาอยู่ 3 อันดับแรกของอาเซียน ดังนั้นโอลิมปิกเกมพวกเขาถึงมีลุ้นได้เหรียญรางวัลทุกครั้ง ส่วนเวียดนามแค่เอเชียนเกมก็ตกอันดับแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงโอลิมปิกเกม คอมเมนต์ต่อไป ต้องยอมรับว่าไทยแลนด์พวกเขาประสบความสำเร็จมากที่สุดในรายการโอลิมปิกเกม ส่วนเวียดนามก็เก่งได้แค่รายการซีเกมเท่านั้น แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ด้วยงบประมาณที่มากกว่าและประสบการณ์ที่เยอะกว่าในการเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผลงานของไทยแลนด์ถึงดีกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ถ้าต้องไปแข่งรายการซีเกม เวียดนามควรมุ่งเน้นประเภทกีฬาที่บรรจุในโอลิมปิกเกมเท่านั้น เพื่อเป็นการต่อยอดประเภทกีฬานั้น ส่วนประเภทกีฬาที่ไม่ได้บรรจุในโอลิมปิกเกม เวียดนามก็ไม่ต้องส่ง คอมเมนต์ต่อไป ได้ข่าวว่ากีฬามวยไทย พวกเขากำลังผลักดันให้ได้บรรจุในโอลิมปิกเกม และนี่ก็คืออีกหนึ่งแต้มต่อที่ไทยแลนด์จะได้เหรียญทองโอลิมปิกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ แล้วทำไมเวียดนามไม่ผลักดันกีฬาท้องถิ่นที่เราถนัดให้ได้บรรจุในโอลิมปิกเกมล่ะ คอมเมนต์ต่อไป ก่อนอื่นทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่า วัตถุประสงค์ของโอลิมปิกเกมมีไว้เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ ไม่ใช่เพื่อชิงเหรียญรางวัลเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไป ปัจจัยทางเศรษฐกิจก็มีบทบาทสำคัญเช่นกันสำหรับกีฬา เพราะทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินลงทุน แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ อาจจะมีส่วนสำคัญแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ประเทศแถบแอฟริกายากจนกว่าเรา แต่ทำไมพวกเขามีศักยภาพที่จะคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเกมได้ เช่นนักกีฬาจากประเทศเอธิโอเปีย คอมเมนต์ต่อไป ถึงแม้ตอนนี้กีฬาประเภทอื่นที่เราเป็นรองเขาในอาเซียน แต่ก็ยังมีฟุตบอลที่ทำให้เวียดนามได้เชิดหน้าชูตาบ้าง คอมเมนต์ต่อไป ในตอนนี้มีเพียงกีฬาฟุตบอลเท่านั้น ที่เวียดนามค่อนข้างดีกว่าทุกประเทศในอาเซียน แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ ถ้าเวียดนามสามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ มันคงมีคุณค่ามากกว่าเหรียญทองโอลิมปิกเกม คอมเมนต์ต่อไป การได้เหรียญทองโอลิมปิกเกม มันไม่ใช่แค่เกียรติประวัติของนักกีฬาเท่านั้น แต่มันหมายถึงชาติและคนในชาติด้วย คอมเมนต์ต่อไป การขึ้นโพเดียมรับเหรียญทองและยืนเคารพธงชาติของตัวเอง ขณะที่มันกำลังถูกเชิญขึ้นบนยอดเสา พร้อมด้วยสายตาชาวโลกที่กำลังจ้องมอง มันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะ คอมเมนต์ต่อไป หวังว่ารัฐบาลคงจะตระหนักและเห็นความสำคัญของเหรียญทองโอลิมปิกเกมนะ ไม่ใช่แค่ส่งนักกีฬาไปร่วมสนุกเท่านั้น แต่ต้องมีเป้าหมายด้วย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ รัฐบาลควรเพิ่มงบประมาณทางด้านกีฬาให้มากขึ้น ถ้าอยากได้เหรียญรางวัลในโอลิมปิกเกม มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ไทยแลนด์พวกเขาได้เหรียญทองโอลิมปิกเกมทั้งหมด 10 เหรียญแล้ว แต่เวียดนามได้แค่ 1 เหรียญ คงอีกนานกว่าจะตามพวกเขาทัน แต่ก็ไม่ยากถ้าพวกเราพยายามให้มากขึ้น นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใด อยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่าน ใต้คลิปนี้เลยครับ